สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับ game allstartowerdefense นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครโบรอสนะครับผมทุกคน buff มาใหม่นะฮะโหดขึ้นโคตรๆเลยนะทุกคนกลับกลายเป็นเหมือนแต่ก่อนนะตอนแรกๆโบรอสมาเนี่ย damage คือเกิน500ล้านนะฮะแต่เขาก็ nerf ลงไปเหลือประมาณ350ล้านมั้งเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะเมื่อ buff แล้วนะฮะแต่ตอนนี้เขาปรับมาใหม่นะผมทำให้กลับมาโหดเหมือนเดิมแล้วทุกคนเผลอๆอาจจะเก่งกว่าเดิมได้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันฮะนี่ฮะคือโบรอสนะฮะ ผิวพรรณดูดีนะฮะหน้าตาสวยงามนะครับผม <laughs> โอเคไปเราจะต้องตั้งค่าเลือดก่อนนะฮะเพราะว่าโบลอสเนี่ย damage สูงนะฮะเพราะงั้นผมขอเอาเป็นเลือดเยอะๆเลยนะฮะ นี่เลือดนี้เลย เลือดประมาณนี้อ่ะแล้วก็เป็นโคนไปนะฮะ โอเค speed ลบได้ไหม speed ได้แค่นี้นะ โอเคปล่อยออกมานะฮะ นี่นะครับ monster เดี๋ยวจะลงโบลอสก่อนนะฮะปึ๊บ เวล1 50,000นะฮะ เข้าไปวิ่งไปโจมตีอย่างนี้ ท่าเท่มากเลย7วินะฮะ100,000นะฮะ ปั๊ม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  รุนแรงนะฮะโอเคขั้นต่อไปก็ 1,900นะฮะผมเพิ่ม damage เป็น 190,000นะฮะอันนี้เวลตันแล้วนะฮะ โอเค ขั้นต่อไปนะฮะเป็น 2,500นะฮะเป็น Alien Flare Beam นะฮะผมโอเค โอ้เป็นวงแบบทรงกลวยนะฮะ ปูมโอ้โหซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่าชัดๆเอฟเฟกต์สวยมากนะฮะผมชอบนะฮะเอฟเฟกต์ดูแบบอลังการดีนะฮะโอเคต่อไป 4,000 นะฮะเป็น 500,000นะทุกคนนะฮะ damage เพิ่มเป็น 552,000 นะฮะโจมตี7วิเหมือนเดิมนะตอนนี้ โอเค ค่าอัพถูกลงนะแต่ค่าวาง 50,000 เหมือนเดิมนะค่าวางเท่ากับอันนี้เลยอะไรนะลืมชื่อเลย ลูฟี่นะฮะต่อไปนะเป็น Explosive Fury นะครับผม ก็เป็น 11,000 นะผมเป็นตี9วิแล้วระยะลดลงนะฮะ damage เพิ่มขึ้นเป็น 1,400,000นะฮะ โอเคเอาเป็นวงอย่างนี้แหละ ไม่ตีอ่ะ ตีแล้วโอ้โหนี่ไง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 โอ้โหที่มันท่าตอนสู้กับ ไซตามะนี่นะโคตรเท่เฮ้ยโคตรเท่ เอาต่อไปเป็นไฮบริดนะทุกคน 25,000 เป็นไฮบริดนะฮะ ปึ๊บ อ่ะต่อไปเป็น Galactic Clash นะครับผมเพิ่มระยะเป็น80นะฮะปึ้ง ตีไม่โดนเหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเปิด monster ใหม่มาเลยแล้วกันนะฮะ Galactic Clash อุ้ยสวยมากเลย ตู้หุ่ม Galactic Clash นะฮะท่านี้เท่มากเลย damage 8 ล้านละดูฮะดูฮะความอลังการงานสร้าง ปูมนี่มันท่าตอนสู้กับ อะไรนะ ลูฟี่ไม่ใช่ไม่ใช่สู้กับไซตามะโอเค200,000เป็น20 ล้านแล้วทุกคน ปึ๊บ ต่อไป Galactic Alien Bomb นะฮะ3 ล้านนะฮะ เพิ่มระยะเป็น90ด้วยนะฮะ โอเค ปึ๊บโอ้โห เอฟเฟกต์เยอะมากเอฟเฟกต์เยอะมาก
น้ำมันไง
โอ้ มโอเคต่อไปเป็น4 ล้านนะฮะ500,000นะฮะ ต่อไปข้ามขั้นนี้ไปเลยเพราะว่ามันแค่ up damage นะฮะต่อไปเป็น6 ล้านนะฮะโห up เยอะมากนะฮะเป็นโจมตี12วินะฮะ เป็นท่าชื่อว่า Learning Star Cannon นะฮะนี่ไงนี่มันโฮโฮโคโฮปืนใหญ่ถล่มดวงดาวนี่นะปึ้งขั้นตันแล้วทุกคน มาดูกันนะขั้นตัน ที่โบลอสเนี่ยใช้ก่อนจะตายนะฮะ นี่ไงโฮโฮโคโฮปืนใหญ่ถล่มดวงดาว ตูมโคตรสวยอ่ะโอ้โห เท่มากเลยโบลอสเรา โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขอเอาโบลอสไปเคลียร์ก่อนนะฮะ โบลอสไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาเคลียร์ monster เลยแล้วกันนะฮะ โบลอสขั้นตันนะครับผม โบลอสขั้นตันและต่อไปก็เป็น buff นะฮะ buff damage 300% นะฮะบวกระยะด้วยนะฮะ มาดูกันความโหดฮะ ปึ้ง damage 760 ล้าน โอ้โห โจมตีทีนี้แบบ กระหน่ำ summer sale นะฮะโหดมากนะฮะ โหดมาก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 นะฮะ12 วินะฮะ760 ล้านน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ damage สูงสุดในเกมแล้วนะฮะ damage pure ๆนะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอย่างอื่นมาขวางกั้นนะฮะโหทุกคนอลังการงานสร้างเอฟเฟกต์ตุ้มตั้มมะพร้าวแก้วมากเลยทุกคน โอเคโจมตีผมตีไปเลยโจมตีทีละ1 B อ่ะก็โคตรโหดเกินนะ แต่ไม่รู้ตีกี่ฮิตนะน่าจะตีฮิตเดียวมั้งเพราะว่า All Star เนี่ยเขาเป็นตีเป็นฮิตเดียวนะฮะ ซึ่งก็ดีนะแต่ข้อเสียคือ มันแบบ skill มันดูแบบนานๆแล้วแบบตีฮิตเดียวมันก็ดูแบบไม่ make sense ใช่ไหมเนี่ยโหแต่ดูฮะ ความสวยงามนะฮะอลังการงานสร้างครับผมเดี๋ยวผมจะลองควบคุมดูนะฮะ ปึ๊บ ควบคุมแล้วนะฮะ ควบคุมโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเสก monster ออกมา เดี๋ยวไปตีกัน ผมจะลอยขึ้นไหมลอยขึ้นจริงด้วยอุ้ย ทำไมผมเด้งอย่างเงี้ย นี่ไง <laughs> โคตรเท่เลยโบรอสดูฮะ ความเท่ของเขานะฮะ ความเท่ของโบรอสนะฮะตึงมากนะฮะ ตึงสุดๆนะตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ เป็นไอดอลเลยฮะเป็นตัวที่เก่งมากๆนะฮะ เอฟเฟกต์ก็อลังการงานสร้างนะฮะ เอฟเฟกต์ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอฟเฟกต์ดีที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะนะฮะ ดูฮะ โอ้โหโอเคครับก็นี่คือ buff ระยะ buff อะไรทุกอย่างแล้วนะฮะระยะก็เป็น120 เมตรนะฮะ damage 760M นะครับเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็สำหรับนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะกับอัปเดตนี้นะฮะอัปเดตใหม่เนี่ยมีตัว buff เยอะมากนะฮะหลายตัว buff มานะฮะแล้วก็มีอัปเดตตัวเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็มีอะไรให้ทำเยอะมากนะตอนนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะพูดวนหลายรอบเพราะอยากให้กดจริงๆนะขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับผมบ๊ายบายครับ